ตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi ร้อยกว่าบาทสั่งมาจากแอปส้มใช้ได้ไหม ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูลักษณะนะครับ ตัวสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ตัวร้อยกว่าบาทนะครับ ไม่ถึง สองร้อย ที่สั่งมาจากแอปส้มนะครับ ผมว่าจะสามารถขยายสัญญาณ Wi-Fi นะครับข้างบ้านได้หรือเปล่าครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมารีวิวนะครับ ดูลักษณะนะครับ เครื่องขยายสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ซึ่งสั่งมาในแอปส้มนะครับ ราคาร้อยกว่าบาทครับผมว่า สามารถขยายสัญญาณ Wi-Fi ได้จริงหรือเปล่าครับผมในระยะประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับถึง หนึ่งร้อย เมตรครับผมโดยส่วนตัวนะครับสัญญาณ Wi-Fi จะอยู่ห่างประมาณเกือบเกือบร้อยเมตรครับผมโอเคครับหลังจากที่สั่งแอปส้มมาแล้วนะครับก็คือราคาตัวนี้ผมจะได้มาอยู่ที่หนึ่งร้อยกับหกสิบ บาทครับผมเนื่องจากว่าได้เปิดร้านค้าไว้ในแอปส้มด้วยครับผมถ้าราคาจริงๆก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทครับผม เดี๋ยวเรามาดูสัญญาณ Wi-Fi กันนะครับว่าสามารถรับได้ไหมครับอันนี้จะเป็นสัญญาณ Wi-Fi ของตัวเองครับผม แล้วก็เราจะทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ข้างบ้านดูนะครับว่าสามารถใช้ได้ไหมครับเมื่อเราเสียบปลั๊กครับผมก็จะขึ้น Wi-Fi สองหกห้า บี ตัวนี้ครับผม ก็ใช้วิธีการจิ้มเข้าไปครับผม ระบบก็จะนำเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ แล้วก็จะขึ้นเป็น สองนะครับตัวเลือกให้นะครับตัวเลือกที่หนึ่งก็คือสัญญาณ Wi-Fi นะครับไร้สายแล้วก็ตัวเลือกที่สองที่เป็น เอ พี จะเป็นสัญญาณการเชื่อมต่อโดยสายแลนครับผมเราก็ จิ้มเข้าไปอันแรก โอเคครับผม ระบบก็จะทำการค้นหา สัญญาณ Wi-Fi ครับผมที่อยู่ใกล้เคียง เนี่ยครับก็จะขึ้นเป็น สัญญาณของ ตัวนี้นะครับของตัวเองสามสิบสี่แล้วก็สัญญาณ Wi-Fi นะครับแหล่งข้างเคียงอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะมาขยายตัว สิบสองเปอร์เซ็นต์ กันดูครับผม โอเคก็ระบบก็จะให้ใส่ password นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ password เข้าไปก่อน โอเคครับผมหลังจากที่เราใส่ password นะครับของ Wi-Fi นะครับ รหัสสัญญาณ Wi-Fi ข้างบ้านเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด confirm ตัวนี้ครับผม ระบบก็จะทำการ อัปโหลดนะครับ จนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi หลักร้อยนะครับ ซึ่งสามารถนำมาขยายสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ตาม ที่สาธารณะหรือว่า Wi-Fi นะครับ บริเวณใกล้เคียงได้นะครับ แต่ว่าจำเป็นต้องมีก็เรียกว่าต้องมี password หรือว่าก็คือรหัสเข้าครับผม เนื่องจากสัญญาณนะครับ บางทีมันก็ไม่ค่อยจะแรงครับผม หรือว่าบ้านที่มีลักษณะกว้างๆนะครับ ก็คือมีชั้นสองหรือว่าอยู่ไกลๆครับผม ไม่ว่าจะเป็นหัวไร่ชายสวน โดยส่วนตัวก็จะนำมาใช้ในสวนทุเรียนนะครับ เพื่อที่จะขยายสัญญาณ Wi-Fi ครับผม เดี๋ยวเรารอระบบ reboot นะครับ ให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม โอเคครับ ระบบก็จะนำมาสู่หน้านี้นะครับ ก็ใช้วิธีการกดออกไป กดออกไปเลยครับ นี่นะครับ ตัวใหม่ก็คือตัวนี้ครับผม มันจะขึ้นว่า อี เอ็กซ์ ที ครับผม เดี๋ยวเรากดเข้าไป เชื่อมต่อแล้ว โอเค เดี๋ยวเราลองมาใช้ดูสัญญาณ Wi-Fi นะครับ มาเต็มแล้วครับผม หลังจากตะกี้มีแค่ขีดสองขีด โอเค เดี๋ยวเรามาดู YouTube กันว่าสามารถเข้าได้ไหมครับ คลื่นมาเต็มเลยครับผม จากที่ว่าสัญญาณ Wi-Fi ค่อนข้างจะน้อย นะครับ โอเคครับ ผมก็ หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะครับ ในการนำมาประยุกต์ใช้นะครับ ขยายสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ให้มีประสิทธิภาพที่แรงและก็สูงขึ้นไป ท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดซับให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผู้สร้างได้สร้างวิดีโอนะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ในวิดีโอตอนต่อไปครับผม โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าตอนหน้าครับ สวัสดีครับ